ผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายและวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่2มานะครับยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับเพชรพงศกร รูปร่างดูว่าจะได้สูงได้ลอยโอ้ขวัญใจนี่มีเขี่ยล่างนะครับอาวุธมวยก็ถือว่าจุกจิกมาดูกันที่วงในขวัญใจเอาพยายามจะไล่แขนตีกันไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับดูว่าเพชรพงศกรก็ยังคงเดินเบียดต่อเนื่องนะครับหยุดไม่ได้นะครับขวัญใจต้องโต้ตลอดครับ
ใหญ่เดินเข้าหาครับเพชรพงศกรครับหมัดนำไปก่อนขวาเตะเจาะล่างครับ เตะซ้ายคืนมาขวัญใจเตะแล้วถีบครับกินเปล่า ถึงตัวครับ ไม่ให้ห่างเลยครับแข้งขวาครับเกมของเพชรพงศกร ขวัญใจก็พยายามถีบครับเล่นลูกฉาบฉวยต่อยลำตัวครับ
ดูครับ มานี่ครับ มาถึงตัวเลยครับไฟแดง ไม่เว้นช่องไฟเลยนี่ครับเบียดติดเข้าไปในครับแหมแขน ดูแหมแทงหน้าขานี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับชุด100 ปอนด์ร้อนวิชาถือว่าหัวแถวเหมือนกันเลยครับคู่นี้
คู่นี้นี่ถือว่าถูกคู่เลยนะครับขยับเข้าหาไปเรื่อยนะครับเพชรพงศกรเป้าหมายนี่อยู่ที่วงในแน่นอนครับได้รูปร่างและในนี่โอ้แข็งแรงแข็งแกร่งด้วยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงวงนอกอยู่กับขวัญใจอาวุธมวยจุกจิกมีลูกถีบทำลายจังหวะนะครับมีแข้งมีหมัดออกซ้ายออกขวาไม่ยอมปะทะด้วยตรงๆเลยครับ
แกไม่รอ 3-4 เลยครับ 1-2 แกก็เดินแล้วนะครับเพชรพงศกรครับเจอถีบไว้ก่อนเจอแข้งซ้ายติดเบรกครับเจาะล่างคืน ขยับเข้าไปครับ ต้นคออยู่ไหนครับหอหายใจลดหน่อยครับ ขยับขยับโดนถีบไว้ก่อนครับเสียจังหวะไปเอาเตะซ้ายครับมีศอกนะครับคอยดักไว้ด้วยครับแล้วก็ถีบครับเพชรทางด้านของขวัญใจครับ
นี่แหละครับมาทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆในเวทประมาณ100 ปอนด์ครับดูครับโอ้โห มานี่เพิ่งยก2ครับ เชื่อว่าอนาคตนี่โอ้โหถ้าเติมกระดูกเติมประสบการณ์เข้าไปอีกนิดนึงนี่ ว่าหาตัวจับยากด้วยกันทั้งคู่โอ้โหดูครับมาเลื้อยลัดเลาะ นี่ครับ อาจารย์ประวุฒิแกะแยกมาก่อน
จังหวะจะเบียดจะปล้ำในนะครับแต่ก็ยังตีไม่ได้นะครับเพชรพงศกร ขวัญใจนี่มีโอ้โหจิ้มลำตัวนี่หนักๆด้วยนะครับไม่มั่วไม่ปะทะเลือกออกเลยนะครับอาวุธมวยจุกจิกลูกถีบดูนะครับเพชรพงศกรก็พยายามจะเบียดจะชนขวัญใจประสบการณ์กระดูกมวยก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับอดีตแชมป์รุ่นเล็กๆของภาคใต้นี่โอ้โหไหลเส้นทีเดียวนะครับมาดูแล้วครับเริ่มจะจับจะของได้ตีได้เหมือนกันแล้วก็ตีได้เจ็บๆด้วยแล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อ
แม่ไม้มวยไทยครับเตะก้านคอ ศอกกับเข่าลอยนี่รับไป 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนี่ 30,000 บาทครับแผลแตกก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันก็ต้องขอบคุณแอนตาซินครับ คู่นี้แอนตาซินมีโอกาสแจกอีกหรือเปล่าครับนี่ครับขอบคุณแอนตาซินนะครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียนแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เดินเบียดเดินชนตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับเพชรพงศกรมีแข้งแล้วก็จับปล้ำในขวัญใจอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับยังไม่ปะทะมีต่อยท้องต่อยหน้านะครับแล้วก็ออกแข้งสู้มาดูนะครับว่าถ้าเข้าไม่ถึงตัวนี้ก็จะเหนื่อยได้เหมือนกันนะครับเพชรพงศกร อาวุธของขวัญใจนั้นหนักแรงทุกลูกนะครับโอ้โห ออกมาแต่ละเม็ดนั้นเน้นๆทั้งลูกต่อยท้องนี่แหละครับโดนเข้าไปทำท่าจะหยุดเหมือนกันเอาท่านร้องเฮกันสนั่นแล้วครับโอ้ยโอ้ยเอาละครับโอ้โห
อ้าว
โอ้ยเอาละครับชุดนี้ โอ้โหแทงเข้าไปแทงเข้าไปเอาดูนะครับลูกลำตัวลำตัวอย่างเดียวลำตัวอย่างเดียวต่อยท้องต่อยหน้าโอ้ยยืนกดกันนี้มันจริงๆนะครับคู่นี้
ถ้าเป็นพี่พี่นอนไปแล้วไอ้น้อง <laughs> เอายังไงครับโดนลำตัวอีกแล้วกัดฟันสู้เหลือเกินครับ กัดฟันสู้วิกฤตแล้วครับวิกฤตแล้วครับเพชรพงศกรโอ้โห แม่ โอ้ยพยายามฮึดพยายามยืนครับแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดไม่ไหวอะครับ
โอ้โหนี่ครับมาเรียบร้อยเลยครับจุดเปลี่ยนเกมนี่เลยครับลำตัวครับโอ้โหเหมือนเห็นช่องเลยครับ พลังกำปั้นไว้ใจได้เลยครับขวัญใจเกียรติชัยยุทธ เอาชนะน็อกไปในยกที่3ครับโอ้โหดูครับ ดูภาพช้า มาในนี่พระเอกเลยครับฝ่ายแดงเพชรพงศกรครับโอ้โหแต่ว่าพอโดนจิ้มลำตัวมาแกไปสะดุ้งครับสะดุ้งทีนี้ขวัญใจมาชุดใหญ่ๆชุดใหญ่ๆครับ โอ้โหแม่แค่คู่เปิดหัวพลิกไปแล้วครับพี่อาลี
โอ้โหนี่แหละครับมองนะครับแฟนมวยมองว่าวันนี้เพชรพงศกรนี่ใสนะครับแต่ว่าชกจริงๆนี่ไม่มีใสแล้วครับศึก PETCHYINDEE นะครับหรือว่าในเครือของทีมงาน PETCHYINDEE นี่เน้นทุกคู่นะครับประกบออกมาดูนะครับคู่แรกนี่ก็ได้เรื่องไปแล้วครับโอ้ยแต่ละเม็ดนั้นแรงๆทั้งนั้นครับ
โอ้โหนี่ครับแต่ว่าปลอดภัยครับอยู่ในการดูแลของคุณหมอแล้วครับอยู่ในมือแพทย์สนามครับคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติ โอ้ใส่หัวดิกๆเลยพักแป๊บเดียวครับคู่ต่อไปขวัญนิรันดร์กับนิเชาครับผมพักแป๊บเดียวครับ